เราค่อยๆไปทีละอันนนปาไปที่ MacBook ก่อน MacBook เนี่ยมีการเปิดตัวตัว MacBook Air นะครับรุ่นที่เป็น สิบห้า นิ้วนะครับคือปกติ MacBook เนี่ยจะมีรุ่น สิบสาม นิ้วอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับตัวรุ่นของรุ่น Air เนี่ยนะครับก็มีการเปิดตัว MacBook Air รุ่นที่เป็น สิบห้า นิ้วด้วยซึ่งต้องบอกว่าสเปคเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้ต่างจากเดิมมากคล้ายๆเดิมแต่ว่าหน้าจอมันก็จะใหญ่มากขึ้นอาจจะเหมาะกับคนที่แบบเขาชอบชอบใช้คอมหน้าจอใหญ่อะพูดง่ายๆมันก็เหมือนตัวรุ่นก่อนเลยรุ่นเอ่อ MacBook Air รุ่น สิบสาม นิ้วเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความคล้ายกันแต่ว่านั่นแหละมีขนาดที่ใหญ่จอใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับกล้องก็มีความละเอียดมากขึ้นไมค์ดีมากขึ้นลำโพงจำนวนตัวมากขึ้นแบตเตอรี่ใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับคือไม่มีพัดลมครับเป็น Silent Design เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวสีเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสี่สีนะครับก็จะมีสี่สีเหมือนกับที่อยู่ใน MacBook Air รุ่นตัวสิบสามนิ้วนั่นแหละนะครับแต่ข่าวดีอีกอันนึงก็คือตัว MacBook Air รุ่นสิบสามนิ้วอ่ะราคามันจะลดลงครับ
เฮ้ย
จากเดิมเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ สี่หมื่นสามพัน มันจะลดลงไป สี่พัน บาทเหลือประมาณ สามหมื่นเก้าพัน อะไรเงี้ยราคาเริ่มต้นนะก็จะลดราคาก็จะลดลงมาประมาณ สี่พัน บาทซึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว MacBook รุ่น MacBook Air อาจถ้าไม่ได้อยากได้ตัวใหญ่ที่เป็น สี่สิบสาม นิ้วเนี่ยราคามันก็จะลดลงมานะครับสำหรับรุ่นตัวตัวสิบสามนิ้วรุ่นรุ่นเล็กเนี่ยนะครับราคาลดลงมาเนาะก็น่าสนใจราคาลดลงมาประมาณ สี่พัน บาทนะครับสำหรับใครที่พลาดเพิ่งซื้อไปอาจจะเพิ่งซื้อไปเมื่อวานนี้หรือในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อาจจะเจ็บช้ำน้ำใจนิดนึงเพราะว่าผ่านไปวันนึงมันลดราคาแล้วเท่าที่ดูเข้าไปดูใน Apple Store เนี่ยของไทยเนี่ยก็ประกาศลดราคาแล้วนะครับลดราคาแล้วนะสำหรับตัว MacBook Air รุ่นสิบสามนิ้วแต่ว่ารุ่นสิบห้านิ้วจะประกาศขายเมื่อไหร่ก็รอติดตามดูคิดว่าเร็วๆนี้แหละนะครับถัดมาก็จะมีตัว Mac Studio ที่มีการอัปเดตเหมือนกันเพราะว่ามีการเปิดตัวชิปรุ่นใหม่คือ เอ็ม ทู Ultra นะครับซึ่งมาแบบทรงพลังมากเพราะว่า แรมสูงสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิกโหดโหดมากแล้วก็มีการปรับนู่นปรับนี่ต่างๆนั่นแหละเปิดตัวชิป
อืม อืม
เอ็ม ทู Max เอ็ม ทู Ultra เนี่ยนะครับแล้วก็ตัว ซี พี ยู ยี่สิบสี่ core จี พี ยู เจ็ดสิบหก core นะครับมีรุ่นทั้ง เอ็ม ทู Max แล้วก็ เอ็ม ทู Ultra นะครับซึ่งก็มาแบบค่อนข้างทรงพลังพอสมควรเพราะว่าต่อจอเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยต่อจอได้หกจอ พร้อมกันที่เป็นตัว Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ นั่นนะครับก็ก็ก็โหดเหมือนกันเพราะว่าตัว Mac Pro ใหม่รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นชิป เอ็ม ทู Ultra เนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเหรียญนะ ถ้าคิดเป็นราคาไทยก็ เท่าไหร่อ่ะ สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะน่าน่าจะเหมาะสำหรับใครที่ต้องทำงานในสเปคที่ค่อนข้างหนักนะครับก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์แล้วก็จะมี iOS ที่มีการเปิดตัวใหม่ iOS เนี่ยน่าสนใจมากคือเขามีการปรับในเรื่องของตัว AirDrop ก็มีการปรับเนาะแล้วอีกอันนึงก็คือตัว Name Drop Name Drop เนี่ยมันเป็นเหมือนฟังก์ชันแบบนามบัตรนะครับ มันเป็นนามบัตร
อืม
คือนามบัตรเลยแล้วนามบัตรตัวนี้สามารถที่จะเขาเรียกว่าส่งข้อมูลผ่านทางแบบเหมือน
ถูกต้อง
AirDrop ได้แล้วถ้าเราเรามันส่งข้อมูลกันอยู่แต่ว่าเราแบบเดินแยกแยกกันไปแล้วอ่ะมันก็จะส่งต่อผ่านตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยซึ่งอันเนี้ยน่าจะมา disrupt ตัวเทคโนโลยีหลายๆอันที่เราเริ่มเห็นคนทำนามบัตรเราเคยเห็นบัตรบัตรเราไม่แน่ใจมันเรียกว่า
อืม
เอ็น เอฟ ซี ป่ะที่เขาเอาบัตรมาแตะโทรศัพท์แล้วสามารถที่จะมีข้อมูลเป็นลิงก์ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปในลิงก์พอกดเข้าไปในลิงก์นั้นปุ๊บก็จะมีข้อมูลแบบเหมือนเป็นนามบัตรเลยมีอีเมลมีชื่อมีตำแหน่งมีเบอร์โทรศัพท์มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้น่าจะมา
อืม
disrupt ได้พอสมควรแล้วแหละเพราะว่าคนใช้ iPhone เองก็ไม่น้อยเนาะ อาจจะไปอาคนใช้ Android อาจจะใช้ใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ Apple เช่นเดียวกันนะครับถัดมาก็จะมีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ตามเข้ามาเวลาเราโทรโทรหาใครสักคนที่ใช้ iPhone เหมือนกันเนี่ย เราคนรับอ่ะสามารถที่จะตั้งรูปได้เนาะว่าจะให้รูปคนนี้ที่เวลาโทรเข้ามาโชว์ขึ้นมาเป็นรูปอะไรอันนี้เปลี่ยนใหม่ครับ มันจะมีฟังก์ชันที่สามารถที่จะตั้งได้ว่าเราโทรหาใครแล้วจะให้โทรศัพท์เขาอ่ะโชว์รูปเป็นรูปอะไร
อืม
ตั้งได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอาจจะอาจจะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถเอามาเล่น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 เพิ่มกันได้นะครับเราก็จะมีเพิ่มเติมที่สามารถที่จะถ้าเราโทร FaceTime Audio ไปหรือเราโทร FaceTime ปกติไปเนี่ยแล้วเขาไม่รับเนี่ยเราสามารถที่จะฝากข้อความเป็นแบบวิดีโอหรือเป็น voice อย่างเดียวได้คือสมมติเราโทร FaceTime ไปแล้วอ่ะปลายสายเขาไม่ได้รับโทรศัพท์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอัดวิดีโอเป็นแบบเหมือนเป็น voice mail เป็นวิดีโอเมลแบบเนี้ยเพื่อให้เขามามามาดูทีหลังได้ว่าเออเรามีธุระอะไรเราโทรไปทำไม